คือผมมาทาง KOL อ่ะผมมาทางแบบสายให้ความรู้อะไรเงี้ย คนมีโอกาสที่จะเชื่อมากกว่าว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือมีคนกลุ่มนึงเชื่อผมประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความกดดันในเรื่องที่สิ่งที่ผมจะพูดออกไปว่าผมกลัวพูดผิดเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะยึดหลักว่าผมจะเอาประสบการณ์ของผมจะมาแชร์มากกว่า ผมทำแบบนี้มาแล้วผมได้แบบนี้ ไม่ใช่ผมมโนมานะ วันนี้ผมไปอ่านคอมเมนต์อยู่อันนึงเขาบอกว่าเขาทำในหน้า TikTok ที่อเมริกานะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกฎใหม่ออกมาแล้วนะฮะว่า TikTok ไล่แบนคนที่เชื่อม seller TikTok บังคับให้คนลงคลิปสม่ำเสมอ ผมอ่านแล้วผมแบบว่าจริงเหรอวะ เรายังไม่เห็นโดนแบนเลย แล้วต้องทำคลิปสม่ำเสมอเหรอ แล้วถ้าคนขี้เกียจทำยังไงอะสม่ำเสมอนี่มันเท่าไหร่ อ่านแล้วมันก็ไม่ค่อย make sense เลยเนาะ ก็เหมือนกันเนาะ คือเขาพูดแล้วก็แบบว่ามันเป็นประสบการณ์เขาเองแล้วมีแหล่งที่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดจากประสบการณ์ของเขาอะไรเงี้ยก็เชื่อเนาะ เออว่ามันมีเคสแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเวลาที่ผมแบบแชร์ให้ความรู้เนี่ย ผมมักจะแชร์ผลลัพธ์ที่ผมทำมา แล้วก็ผมจะแชร์จากประสบการณ์ผมมากกว่านะ save ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยพูดมั่วนี่หว่าเฮ้ยผมไม่ได้มั่วนะ ผมไม่ได้มั่ว ผมมีหลักฐานนะ ผมทำมาอย่างนี้จริงๆ มันก็เลยง่าย ใครที่จะเริ่มมาทาง KOL นะครับ ก็คือเป็น KOL เนาะ ก็ลองเริ่มต้นจากแชร์ประสบการณ์จากตรงนี้ก่อน